โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามสี่ หมู่ที่ หก บ้านดอนแก้ว ตำบลทุ่งงาม อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สามสิบห้า จังหวัดลำปาง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันยี่สิบหก คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบ คน โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม บริหารงานอย่างมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของโรงเรียนและชุมชน เมื่อทุกอย่างก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกับเครือข่ายที่แข็งแรง การพัฒนาภาคการศึกษาจึงได้เกิดประโยชน์สูงสุดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม
ประเด็นในเรื่องของสมัชชาการศึกษานะครับซึ่ง ทางเทศบาลเอง นะครับก็รับเป็นเจ้าภาพนะครับในการที่จะประสานทุกๆส่วนราชการ นะครับในอำเภอเสริมงามทุกหน่วยงานเข้ามา อยู่ร่วมกันนะครับสมัชชาการศึกษาของเราเนี่ยมีประโยชน์นะครับต่อน้องๆนะครับของเสริมงามเราเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งจุดมุ่งหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่น้องๆได้สำเร็จในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือว่าปีที่สามของเสริมงามวิทยาคมแล้วนะครับก็จะได้ก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นและก็เป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าและก็กลับมาพัฒนาเสริมงามต่อไปในอนาคตครับ
การติดเข้ามาเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ย้อนหลังไปประมาณสิบปีก็บทบาทภารกิจแรกที่ที่ได้รับก็คือ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา นำเสนอแผนพัฒนาโรงเรียนให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติ โดยมีตัวแทนของ ครูผู้ปกครองนักเรียนนักเรียน ผู้บริหารผู้นำท้องถิ่นท้องที่ โดยผมเอง ได้ใช้สถานที่ของอ่างเก็บน้ำในหมู่บ้านแม่ปันเดงทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนเป็นเวทีจัดตรงนั้น ในวันนั้นที่เราทำกันก็ เริ่มกันตั้งแต่เช้าจนเย็น จนได้ วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์กลยุทธ์ของโรงเรียนเกิดขึ้น ก็พอเห็นแสงสว่างว่า เสริมงามวิทยาคมจะก้าวเดินไปอย่างไร ในสามปีหกปีและในอนาคต
ย้อนกลับไปในอดีต ราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วยพลังแห่งมวลชน คนในพื้นที่บ้านดอนแก้ว ได้บริจาคที่ดินจำนวน หนึ่งร้อย ไร่ กับอีกสองงาน ให้กับกรมสามัญศึกษา ใช้เป็นสถานที่ก่อสร้าง โรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอ และด้วยมหากุศลอันยิ่งใหญ่ในครั้งนั้น โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ภายใต้สังกัดกรมสามัญศึกษา ได้ดำเนินการกิจการทางการศึกษา เพื่อขัดเกลาลูกหลานของคนในพื้นที่ ให้สามารถเจริญสติปัญญา ควบคู่หลักวิชาการ และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม จึงถือได้ว่าเป็นสถานศึกษาอันเกิดมาจากคนของอำเภอเสริมงามโดยแท้ มาตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ผมเองเกิดที่เสริมงาม และสถานศึกษาแห่งนี้ผมเอง ได้มีส่วนที่ที่ร่วมให้มันเกิด เมื่อตั้งเสร็จตอนนั้นบุคลากรไม่มีใคร สอนเพียงพอก็ได้ได้ได้มามีส่วนร่วมในการที่เป็นครูสอน นักเรียนตั้งแต่รุ่นแรกตรงนี้ได้ทำได้ได้ระดมทั้งทรัพยากรบุคคล ทั้งเงินทุนที่จะมาสร้างอาคารชั่วคราวตรงนี้ร่วมกับหลายหลายฝ่ายและขอกล่าวถึง ถึงคนที่ที่ได้ บริจาคที่ดินแล้วก็มีส่วนร่วมตรงนี้ให้กับเราก็คือกำนันชื่นชาจีนตรงนี้ท่านก็ได้ช่วยเหลือเรามากนะครับ ถามว่าภาคภูมิใจไหมดีใจไหม ก็ก็ถือว่าทั้งชีวิตที่เกิดมาส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำความดีเพื่อสังคม
ซื่อสัตย์ สามารถ สามัคคี ไมตรีจิต รับผิดชอบ คือคำขวัญประจำโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม สะท้อนให้เห็นถึงความแน่วแน่ที่นักเรียนและคณาจารย์ของที่นี่ รวมไปถึงภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานของอำเภอเสริมงาม เพื่อพิสูจน์ให้สังคมได้รับรู้ว่า รั้วชมพูดำแห่งนี้ ยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตคนให้เป็นคนที่มีคุณภาพ คืนแก่สังคมได้อย่างต่อเนื่อง
ดรสุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีประกาศผลการประกวด และมอบรางวัลโครงการพี่นำน้องรักน้ำตามแนวพระราชดำริพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยรางวัลชนะเลิศคือโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมจังหวัดลำปาง จากโครงการแก้ปัญหาภัยแล้งลุ่มน้ำแม่ตำ อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง
จากผืนดินบริจาคเพียงร้อยไร่ ได้เรียงร้อยหัวใจเครือข่ายนักพัฒนาให้เกิดขึ้น นำมาสู่สถานศึกษาที่อุดมไปด้วยปัญญา ผลิดอกออกผล สร้างคนคุณภาพ คู่คุณธรรม รุ่นแล้วรุ่นเล่ามากกว่าครึ่งศตวรรษ โรงเรียนเสริมงามวิทยาคม ยังคงเรืองรองไปด้วยแสงแห่งพลังขับเคลื่อนของทุกภาคส่วน อันจะนำพาให้พลเมืองเสริมงาม ได้ดำรงซึ่งความรู้และสติปัญญา ดั่งแสงประทีปส่องนำทางสังคมได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต